อืม หวานหอมมากเลยครับ อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน ครับ วันนี้ก็มาในเรื่อง ทุเรียนอีกนะครับ ซึ่งก็เป็นผลไม้ที่คนไทยเราชอบมากนะครับ บางครั้งเราก็มีวิธีการเก็บรักษา ซึ่งค่อนข้างที่ จะไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ เก็บไว้แค่วันสองวันก็จะเป็นเหงื่อออกแล้วนะครับ ทำให้ไม่น่ากินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับซึ่งผมก็แกะแล้วผมก็จะใส่ หากล่องใส่ไว้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ ห่อกระดาษทิชชู่นะครับจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับกับไม่ห่อนะครับนี่นะครับ ซึ่งอันที่ไม่ห่อเราจับดูมันจะเป็นน้ำนะครับ นี่นะครับเป็นชื้นนะครับ ส่วน ภูที่ห่อนะครับนี่นะครับก็จะไม่มีน้ำนะครับนี่นะครับ ก็จะไม่ชื้นนะครับก็น่ากินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็สรุปได้ว่า เวลาเราแกะทุเรียนมานะครับ แล้วเราจะเก็บไว้กินนานๆนะครับ หรือเรากินไม่หมดนะครับ เราก็ต้องใช้ นี่นะครับ กระดาษทิชชู่นะครับมาห่อไว้นะครับ ห่อไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ไปในกล่องเลยนะครับ ซึ่งก็กระดาษทิชชู่นะครับก็จะช่วยให้ดูดซับเหงื่อนะครับหรือน้ำนะครับของทุเรียนนะครับที่เขาออกมานะครับ ซึ่งก็จะระเหยออกมานี่นะครับเป็น หยดน้ำเลยนะครับนี่นะครับเต็มฝาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะดูดซับได้ดีนะครับแล้วก็คง รสชาติและกลิ่น ไว้เหมือนเดิมเหมือนที่เราแกะออกจาก ลูกเขาใหม่ๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะ เก็บรักษาไว้ได้เป็น อาทิตย์เลยนะครับ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ทำไว้อย่างนี้นะครับนอกจากเราจะกินทีเดียวหมดเลยเราก็ ไม่ต้องทำครับ ครับก็ เคล็ดลับง่ายๆนะครับลองไปทำดูนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ